โอ้
น้องเดี๋ยวครับอยู่ไหนครับบ่าวเล็กปลาไหลเก่าครับ ปลาไหลแช่ตู้เย็นครับพี่น้อง ทะลุครับ
หั
มาเบิ่ง
วแต่ตี
ทะลุปาก
มันติดคอไหน
ติดขอบน
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
ติดขอบนทะลุครับ นะครับ
เออมันติดคอบนโอ้ทะลุครับพี่น้องจังซี่บ่เหลือ โอ้
ปลาไซนี่อยู่ประมาณ
ได้อยู่ตั้ง3 โล
3 5
โอ้ ตายบ่าวเล็กตอกแล้วครับมื้อนี้แซ่บครับมื้อนี้
ใส่เราเล็กอ่อนๆเนาะบ่าวแม่นเบิ้ลลงเลย
ครับ
เอ้ยชุดงามแท้
มาครับมาเบิ่งครับเบิ่งบ่าวเล็กเฮ็ดปลา หัวมันผมจะเอาไปต้มครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมเครื่องก่อน
เฮ้ยผู้ใดได้ปลาซิว ปลาซิวอ้าวตัวนี้
คิ้วอ้าวครับคิ้วอ้าวคิ้วอ้าวดำปึ๊ดเลย
ป๊อดกิโลนี่4 โลได้ไหมนี่
บ่ฮอดจ้ะ3 โล พอดี3 โล 1 3 โล 2โอ้แต่ทำไมมันใหญ่จังมันอ้วนเลย
อ้วนปักเลย ฝีมือผู้ใด ฝีมือบ่าวเล็กว่ะ
ฝีมือบ่าวเล็กครับ ไปทารุ่นครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปเตรียมเครื่องกันครับ ให้บ่าวเล็กเฮ็ดกันครับ กลับมาต่อกันนะครับบ่าวเล็กซับหัวปลาให้แล้วครับนี่ หัวมันครับปลาตัวนี้ไข่เลยครับ
มีไข่
มีไข่
ไข่อ่อนๆ
บ่าวจอดก่อไฟอยู่ครับโอ้ยออกกล้องไปหน่อยเนี่ย
มีบ่าวจอร์ดด้วยครับพุ่น บ่าวจอร์ดครับ
ไข่อ่อนๆไข่อ่อนๆ
สวัสดีครับ FC
ผู้สนับสนุนหลักครับ
ครับคือรักคือโกโก้มากว่าสายรักมาให้กันครับพี่น้อง
ทาสายลาดก่อนครับโกโปรมีอยู่แต่ใส่บ่เป็น
จะบอกให้พี่น้องส่งไปให้เนี่ย
เอฟซีเขาก็ส่งขาตั้งกล้องมาให้
ปลาเสร็จแล้วครับมื้อนี้ผมจะต้มหัวปลาชะโดปลาชะโดตัวที่ได้ คลิปเมื่อกี้นี่แหละครับ
เดี๋ยวนี้
ทารุ่นครับพี่น้องได้วางแรง มันสิแซ่บบ่แซ่บทาเบิ่งครับทารุ่น
หลังเลิกงานไปหากับข้าวเย็นนี้
เครื่องมีใบมะกรูด มีหอมนี่หัวหอมครับ
ในเครื่องเทศอะไรพี่น้องบอกเขา
หัวหอมพริกแห้ง หัวข่า หัวข่าก็ไปเก็บ
หัวคิงไข่
หัวข่าหัวกิ่งไข่จากหัวใบก็บ่รู้ครับ
ปลา โอ้ของที่ไข่มันกับตะไคร้ตัวเนาะ
หัวคิงไข่กับตะไคร้
โอ้บ่แม่นไหนหัวกิ่งไข่
นี่ดิ
ไหนตะไคร้
นี่หัวคิงไข่
ตะไคร้ครับ
หัวคิงไข่
ตะไคร้ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี แล้วก็มะขามเปียกครับ
ไป
เดี๋ยวทาเบิ้งครับ เดี๋ยวทารุ่นครับพี่น้องทำนี่ก่อนครับ ครับ
ทำไมล่ะพี่ เขายืมตังค์ผมไปพัฒนา
ผมอัดคลิปก่อนครับ
เปล่า พี่
อัดแล้วผมกดแล้วครับ
ยืมก็แล้วแต่มึงเหลวกูรู้กันเนาะ
ผมจะใส่ ใส่เครื่องเทศครับ
เครื่องเทศเขาเรียกเครื่องแกง
เครื่องแกงครับ เครื่องแกง นี่มีกระยางแดง ใส่ไป
ไม่ใส่เลย มา
เดี๋ยวรอเดือด เดี๋ยวมาใส่ปลาครับ
ไปฝาไป
เดี๋ยวทารุ่นครับ
น้ำเดือดไปบ้าง
ยัง
เดี๋ยว ว่าน้ำเดือดครับอีก
เดี๋ยวรอน้ำเดือดผมจะเอาปลามาใส่
สักพักสักครู่ครับ
ครับสักครู่ถ่ายติดตามครับพี่น้อง
เอา
นะครับพี่น้องผมจะเอาปลาใส่หม้อน้ำเดือดแล้วครับ
ต้มปลา
นี่ปลา
มักมันโลกไหลยัก
เบิ่งครับเป็นยังไง อ่ะ
ไปเด้อ
เดี๋ยวรถก็เนื้อคนเลย
เอาใส่ครับ
กินกระดาษปูน กินแต่กี่พ่นกินก็กี่นุ่นกินก็หูจักเท่าไหร่
ค่อยใส่ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมันจะคาว เดี๋ยวมันจะฟีด โอ้ น้ำมันหน่อยพูดหรอวะนี่ฮะ ไฟมันแรง
ใส่ไปเลย
มาด โอ้ นี่ไข่ พุงครับนี่ พุง ไป
เสียบพี่น้อง ครับ บาแม่นครับ เบิ่งแกะ พี่น้อง คุณให้ คุณเอาไฟออกจังหน่อยด้วย ป้าดโธ่เบิ่งหัวเบิ่งใส่เบิ่งพุงพี่น้องแซ่บคักมาเด้อมาเด้อกินต้มหัวปลาโด
มามามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่จัดแล้วครับวันนี้จัด ต้มหัวสะดือ ต้มหัวโดย ตับต้มหัวโดยบ่าวแมนครับพี่น้อง
มันแซ่บคักเลยพี่น้อง ต้มหัวปลาชะโด ไปหาบ่วงก่อน โอ้ น้ำเดือดแล้วครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวก็แจ่มแล้ว ผมกดเนื้อปลาลงครับ
โอ้ย เอ้ย เดือดบุ๊บ เดือดบุ๊บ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 อยู่พี่น้อง เดือดแซ่บเดี๋ยววะ
ยังไม่ได้ปีด ยังใส่เครื่องปรุงบ่ครบอยู่เนาะ รสดีกับแป้งนัวครับ โอ้โห มันเดือดแรงเลยเหรอ เดือดอย่างคัก อ้าย เป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่ ครับ น่าสิแซ่บอยู่ครับพี่น้อง โอ้ น้ำเดือดบกบกบกเลย เดี๋ยวผมสิเติมน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นใหม่ครับ มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ เดี๋ยวสิให้บ่าวเล็กชิมกัน ครับพี่น้อง นี่บีครับ บีมันเอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มครับ บีแตกต้องตักน้ำเดือดๆ ใส่ครับ เฮ็ดให้มันสุกครับ สุกมันสิได้บ่คาว นี่ไปเฮ็ดน้ำจิ้ม เดี๋ยวผมสิไปต้ม ผมสิไปเฮ็ดให้มันสุกก่อน เฮ็ดจั่งซี้ครับ นี่ เฮ็ดจั่งซี้ให้มันสุก อย่าให้น้ำมันเข้าหน่อยๆ แต่มันสุก มันสิได้บ่คาว เบิ่งครับ เฮ็ดให้บีมันสุก คันบ่สุกมันสิคาวครับ ต้องไว้ให้มันสุกครับ สุกแล้วเราก็ไปเฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดแจ่ว แซ่บคัก เอาเบิ่งครับ ได้แล้วครับ สุกแล้ว เดี๋ยวผมสิเอามาใส่ถ้วยไว้ นี่เนาะ ใส่ถ้วยไว้ ตักน้ำใส่หน่อยหนึ่ง นี่ผมจะไปเอาพริกป่นใส่ ใส่พริกป่นครับ ครับ ทารุ่นครับ ส่ำนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ เอฟซี
เสร็จแล้วครับ ต้มหัวปลาโด
ต้มหัวปลาโดแล้วแล้ว
แก๊งสามสหายเสียครับ มาครับ กินต้มหัวปลาโดพี่น้อง เสร็จแล้วครับ บ่พี่น้อง นี่ต้มหัวครับ นี่แจ่วบีครับพี่น้อง แจ่วดีปลาโด อุ้ย ขมครับพี่น้อง ว่ามันลาบงัวยังบ่ปาน
ขมลำ
แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ เอาพี่น้องมากินนำกัน เอาไปแม่นสดเบิ่งดู นี่เด้ สดพี่น้องดู เพราะว่าปลาโดมันเนื้อจืดเนื้อหยังต้องใส่เครื่องเทศหลายๆ พี่น้อง เครื่องเทศหลายๆ ฟังเสียง ฟังเสียงครับ ฟังเสียง โอ้ เข้าคอซะ
แก้คาวจักหน่อย แก้คาวจักหน่อย
แก้คาว แก้คาว
แก้คาว แก้คาว
แก้คาว
แก้คาวจักหน่อย
ตบตูด ตบตูดด้วยบักอากหน่อยครับ ปัดตะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว แซ่บ มาเลยพี่น้อง กินต้มหัวปลาโดนำกัน เนื้อมันผมเอาไว้เฮ็ดแดดเดียวครับ เฮ็ดแดดเดียวพี่น้อง ไว้ตากแดด หมักดีๆ แล้วก็ตากแดด แล้วก็ทอด กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บเลยพี่น้อง ยอด พี่น้องวะ ใช่ไหมพี่น้อง
ครับ โอ้ย เนื้อแน่นคัก
เอาเลยลูกเจ้า เอาสุด
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ ชะโดดำเนี่ย บ่ธรรมดาเด้ ชะโดดำ
สุดยอด
ผู้อยากกินก็มาเด้อครับ นางรองครับ
เชิญเลยครับ เชิญ เชิญ
เอฟซีมาเด้อ นางรองกินนำกัน เอาพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อครับ ยอดซับบ่ขึ้นเลยพี่น้อง ให้ยอดซับขึ้นได้หลายๆ เนี่ย
เนื้อทองครับ
เดี๋ยวครับพี่น้อง ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย